ตัวนี้อุ้ยตัวนี้น่ารัก ตัวนี้มีอะไรมีอะไร X2 Korea นะคะ Black Clean Italy นะจ๊ะ ฟริงฟรับสไตล์แบบกระโปรง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอีฟอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เดี๋ยวอีฟจะมียีนสวยๆมาแบ่งปันความสวยให้ ใครที่อยากดูยีนร้านอีฟนะเดี๋ยวอีฟจะให้ดูเนาะเป็นยีนเกาหลีญี่ปุ่นอิตาลีนะคะ งานสวยๆนะคะ เดี๋ยวจัดให้พิเศษสำหรับคนพิเศษของอีฟทุกคนเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเจอกัน ก่อนอื่นใครที่เข้ามาเนาะขอคนละ1แชร์นะคะ1แชร์1ถูกใจแล้วก็1 Subscribe ให้อีฟด้วยนะคะ ที่สำคัญกดกระดิ่งกิ้งกังเพื่อไม่ให้พลาดยีนสวยๆนะจ๊ะโอเคค่ะ เดี๋ยวอีฟจะพาไปชมว่ายีนสวยๆมีอะไรบ้างวันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวจัดให้นะคะ เดี๋ยวจัดให้โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ายีนมีอะไรบ้างเดี๋ยวอีฟจะเรียงจาก 25 ไปถึง 36 นะคะ ว่ามีแบบไหนสไตล์ไหนบ้างจะเป็น mix and match กับอะไร เดี๋ยวอีฟจะเอามาให้ชมกันเดี๋ยวไปกันรัวๆเลยนะคะ วันนี้เป็นยีนเกาหลีนะยีนเกาหลีนะใครอยากชมเดี๋ยวชมไปพร้อมกับอีฟเลยนะคะโอเค เดี๋ยวเริ่มตัวแรกเลยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเป็นงาน X2 พับขาสไตล์พับขาก็น่ารักมินิมอลกรุบๆแบบนี้เลยให้ดูแบบเบาๆให้ดูแบบเบาๆเป้าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ12 นิ้วนะคะ X2 กระดุมปั๊มแบนนี่เลยป้ายปั๊มเลิศๆเลยผ้ายืดนะคะผ้ายืดแต่งขาดสวยๆสไตล์แบบเกาหลีสไตล์แบบใส่สบายนะอ่ะโอเค1ตัวผ่านไปไวเหมือนโกหก ตัวที่2ตัวนี้เลยลูกชอบมาตัวนี้ลูกชอบมาเขาจะเป็นงานป้าย Beautiful 174 Made in Korea นะคะ Made in Korea ให้ดูที่แท็กเขานะ L 25ตัวนี้25เป้าอยู่ที่ประมาณ 11-12 นิ้วเลยสวยๆผ้าเด้งๆนะคะผ้ายืด match กับเสื้อ oversize ได้เสื้อเชิ้ตได้เสื้อแฟชั่นที่บ้านทุกคนได้เลยนะจ๊ะตัวนี้นะใส่เกาหลีแล้วไม่มีเบื่อไม่มีเอาแน่นอนนะคะ ไปต่อขอสีดำฟอก X2 นี่เลยเด้ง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 สุดเด้งงานเกาหลีสุดเด้งนะคะใส่สวย อ่ะขอเป็นทรงบอยกระบอกนะบอยกระบอกหรือ slim นะคะตัวนี้ผ้าไม่ยืด ลูกชอบมาเป็นงานป้าย Blue Blue Made in Korea ค่ะ Made in Korea ผ้าดี match แล้วโอ้โหแม่ชมพู่อายเราเลยตัวนี้สวยมากค่ะชมพู่ก่อนบ่ายนะอ่ะไม่ใช่อะชมพู่อารยานะคะอ่ะไปต่อตัวนี้นะลูกช็อปอีกแล้วหนึ่งตัวเอว25นี่เลยมินิจีน boy slim เป็นงานกระดุมสวยๆนะคะ ไปต่อนะขอ Uniqlo Black Tag Uniqlo Black Tag สไตล์ยาย่าตัวนี้อีก็ชอบใส่ดีใส่ได้แบบ everyday look เลยนะคะ everyday look เลยใส่ได้ทุกวันทุกเวลานะจ๊ะไปต่อค่ะ X2 มาปัวปังๆเลยวันนี้นะคะ แน่นๆกรุบๆเป้าอยู่ที่ประมาณ12 นิ้วเป็นขาเดฟ skinny แบบนี้ใส่สวยค่ะ X2 เขาจะใส่แล้วก็กระชับหน้าท้องกระชับสัดส่วนใส่ดีค่ะงานเกาหลี ไปต่อไปต่อไปต่องานไปโฟรโฟรโฟรยีนโฟรยีนมาเตอร์มาเตอร์นะคะมาเตอร์ใส่สวย ความม้าจะรับกับสะโพกของเราพอดีเลยนะคะ ไปต่อกันเลยสวยๆให้ดูกันแบบว่ารัวๆไปจะได้แบบลุ้นๆลุ้นๆอ่ะ American Eagle ตัวนี้เป็นแบรนด์ US เนาะ American Eagle มาเตอร์ดำฟอก American Eagle สวยมาก เป้าประมาณ 10 11 นิ้วนะคะ 11 นิ้วกระดุมปั๊มแบรนด์ American Eagle ตรงนี้จะปักๆนะ ด้านหลังจะเป็นป้ายแบบนี้เลยนะคะไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อรัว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 โฟรอีกแล้วบอยบอยตัวนี้จะเป็นมาเตอร์มาเตอร์ยืดหยุ่นเบาๆนะคะยืดหยุ่นเบาๆเป้าจะอยู่ราวๆประมาณ 10 นิ้วปลาย two-tone ความ fade คือความยับความยับจะเก็บหน้าท้องเก็บสะโพกเราใส่แล้วสวยใส่แล้วดูมีอะไรนะคะ Uniqlo Black Tag สไตล์ยาย่าอีกแล้ว สวยอันนี้จองขอจองโอ้ตัวนี้จะเป็นสไตล์ขากระบอกขออภัยค่ะขากระบอกนะ เป้า 12ผ้ายืดหยุ่นเบาๆเป็นงานทรง boy ขากระบอก เอว25ไล่เรียงไปนะ25เดี๋ยวนะจ๊ะตัวนี้เอว27 28สวยมาก ตัวนี้งานป้ายเรียวดีนี่นี่เลยเป็นงานขากระบอกปลาย two-tone แต่งขาดแซ่บๆเป้าประมาณ 10 นิ้วครึ่งนะคะ สวยเก็บทรงดี ยืดประมาณนี้เก็บทรงกำลังดีเลยนะคะ เก็บทรงกำลังดีเลยนะเอว26เอว26นะคะ ไปต่อที่ตัวนี้ ตัวนี้ Denim Story Denim Story นะคะ เอวอยู่ที่ 25 26 25 26 สวยๆค่ะกระบอกปลายขาตัดเป้าประมาณ 11 นิ้ว กระดุมปั๊มแบนนะคะ ไปต่อเลยโหมีแต่ตัวสวยๆสวยๆเลิศๆเลยนะสวยๆเลิศๆเลย ตัวนี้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  ตัวนี้ เดี๋ยวนะ ตัวนี้เกรซเอล26 27เกรซ26 27เกรซลอสแองเจลิสนะคะ ป้ายชมพู นี่สี rose gold โหเลิศมากเกรซแท้นะคะ ตัวนี้อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อ ขอทรง boy ตัวนี้จะเป็นทรงประมาณ ริซ่าโรเซ่จะมีประมาณตรงนี้ตะเข็บตรงนี้นะคะ เป็นความโรเซ่เบาๆ เอว26 27 เช่นกัน สวยมาก งานป้ายดิฟ งานป้ายดิฟใส่แล้วแบบโอ้โห นุ่มลึกสะใจนะคะ นุ่มลึกสะใจ match กับเสื้อ crop ก็ได้ เสื้อแฟชั่นก็ได้ หรือว่าเป็นสไตล์แบบ เสื้อเชิ้ตอะไรเงี้ยก็เลิศนะคะงานกระดุมต่อรุ่นนี้อีฟชอบ25 26 25 26นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานป้ายนะคะวันSecond Earth Second Earth Master ป้ายไฟ เป้า 11 นิ้ว สวยมากยืดเก็บทรงนะคะ ความ fade ความยับเขาคือมาเต็มนะคะ มาเต็มตามดีไซน์ของเกาหลีเลยเอาไปต่อตัวนี้อุ้ยตัวนี้น่ารัก ตัวนี้มีอะไรมีอะไร เอว26 27 จะเป็นงานป้ายฟิน งานป้ายฟลายเจฟลายเจนี่เลย เป็นกระบอกขากว้างแบบนี้นะคะ แต่ง detail เก๋ๆนะคะ สวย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 มากเลยอ่ะไปต่อ27 28ไปต่อ27 28ขอ X2 X2 ลดลด X2 ลดลดนี่เลยค่ะม้าปลายขาตัดนะแต่งขาดเป้า12นะคะ X2 27 28ตัวนี้1ตัวผ่านไปสวยสวยสวยขอความขาเดฟเบาๆขาเดฟเบาๆ L 27เป้า12 X2 X2 Korea นะคะ X2 Korea นะ ไปต่อเลยตัวนี้ป้ายยิ้มนี่เมื่อวานใส่ป้ายยิ้มที่มารีวิววันก่อนเนาะมารีวิวใส่ป้ายยิ้มนี่แหละสวยมากเขาจะเป็นเดฟ slim ปลายขาตัดแต่งขาดนะเป้าประมาณ11นิ้ว9นิ้วครึ่งประมาณกลางสะดือนะคะ10นิ้วจะอยู่ที่ปิดสะดือ11นิ้วก็จะเลยสะดือขึ้นไปนิ้วหนึ่งแล้วก็12ก็ตามลำดับไปเลยเรียงไปตามนั้นเลยแต่เกาหลี9นิ้วก็ใส่สวยแล้วลูกค้าลองดูนะคะลองดูเนาะที่รักเนาะทุกคนเนาะอ่ะโอเคค่ะไปต่อตัวนี้มาไฮโซโกเก๋มาไฮโซโกเก๋ดูความกระดุมดูความขอบเอว ต่างระดับ detail เขาเลิศตัวนี้เป้าประมาณ12ม้าไฮโซแต่งขาดนะคะสวยมากสวยมาก ไปต่อขอสีดำสีดำสีดำ super black 27 28ตัวนี้เป็นงานกระบอกลิซ่าเป้าอยู่ที่12นะสีดำ super black สวยอ่ะตามติดชีวิตสีดำตัวนี้ black นะ black อะไรนะ Uniqlo black tag นะเป็นงานเดฟปลายขาตัดแบบนี้เป้าอยู่ที่ประมาณ10นิ้วสวยมากนะคะอันนี้ก็ match กับเสื้อลายสก๊อตก็ได้สีขาวก็ได้แบบว่า blazer ก็ได้ใส่ไปทำงานอะไรเงี้ยก็ดูแบบมีอะไรดูชิคๆชิลๆตัวนี้จะเป็นงานป้ายนะคะงานป้าย Modern Jeans นะคะ Denim Project เป็นงานกระบอกลิซ่าเหมือนกันกระบอกลิซ่าปลายค่ะไม่ตัดไม่ขาดเป้าประมาณ12สียีนเข้มก็สวยนะ match กับรองเท้าหนังพับขาขึ้นไปนิดนึงใส่รองเท้าส้นสูงก็ได้สวยเอาอยู่เอาอยู่ค่ะเอาอยู่อ่ะขอ Uniqlo อีกหนึ่งตัว Uniqlo ตัวนี้ก็สวยจ้ะเป็นงานทรง boy ทรง boy ก็บอกเลย slim นะตัวนี้ Uniqlo รุ่นนี้อีว่าชอบใส่ดีค่ะเก็บทรงสวยเป้า12นะความ Uniqlo จะมีความยืดหยุ่นหน่อยๆนะคะยืดหยุ่นอยู่หน่อยๆนะอ่ะไปต่อคออันนี้โอ้โห H&M ก็มา H&M เดนิมนะคะเดนิมเป้า12ค่ะเดฟปลายขาตัดแต่งขาดนะตัวนี้ป้ายหนังโอ้โหลูกค้าหอมความหนังหอมความหนังเบาๆนะคะตัวนี้นะอ่ะไปกันต่อเลยไปกันต่อเลยนะจ๊ะ ตัวนี้เอว28 29เป็นสีดำฟอกงานป้ายอลิชีนอลิยีนก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่อีฟชอบนะใส่ดีเหมือนกันคือเขาจะออกแบบทรงมาให้เข้ากับผู้หญิงได้ทุกแบบเลยนะคะตัวนี้พี่ อาริสยีนนะคะอาริสยีนนะอ่ะไปต่ออุ้ยวันนี้สีดำมาสีดำมาสวยมากสวยมากสวยมาก นะคะเอว28 29นะสีดำลิซ่าขากระบอกนะให้ดูกันแบบชิคๆชิลๆนะคะ จะได้ดูแบบว่าเชยชมด้วยกันนี่เป็นคนที่ชอบยีนหลงยีนมากก็อ่ะเชยชมด้วยกันจัดไปเนาะอ่ะตัวนี้ ขากระบอกงานกระดุมเขาจะเป็นงานป้าย The Lumin Jeans นะคะ Premium Jeans นะเป้าประมาณ12นะตัวนี้ใส่สวยค่ะใส่สวยนี่เลยค่ะแค่ยีนตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วไปคุยงานได้นะคะไปคุยงานได้อ่ะโรเซ่เบาๆโรเซ่เบาๆตัวนี้กระบอกลิซ่ากระบอกลิซ่า เดี๋ยวจะให้ดูถึงไซส์36นะประมาณนี้ว่าน่าจะมีถึงไซส์36นี่เลย X2 ค่ะแซ่บ match กับเสื้อยีน match กับเสื้อยืด match กับเสื้อยืดเอาอยู่เลยแม่ชมแม่อ้ำแม่เนยจัดไปเลยตัวนี้นะคะ ไปต่อไปต่อไปต่อขอพับขาเบาๆมิสยีนมิสยีนมิสยีนรุ่นนี้ก็สวยเป้า12เป็นงานขากระบอกกระบอกเล็ก slim พับขาก็ได้ไม่พับก็ได้ตัวนี้นะจ๊ะ สวยมากสวยมาก มาไฮโซมาไฮโซความตกกระดุมก็มาตัวนี้นะคะเอว28 29นะ28 29งานป้ายเจเป็กยีนส์ made in Korea นะคะขามาไม่ขาดเลยเป้า12สวยมากสวยมาก ไปต่อ X2 X2 ขาดข้างอีกชอบตัวนี้เป็นงานกระบอกลิซ่าเป้าประมาณ13นิ้ว X2 แท้ Made in Korea Made in Korea เลยนะจ๊ะ Made in Korea เลย ตัวนี้ Black Key Italy Black Key Italy นะจ๊ะ Black Key Italy แท้ตัวนี้น่าจะประมาณแสนกว่าวอนนะตัวละประมาณ 5,000 ผ้าดีมากอีชอบมากใส่ดีใส่เลิศตัวนี้เป็นงานขากระบอกไปมาเบาๆเป้า12กระเป๋าหน้า ตัวนี้จะเป็นงานป้าย Fly Model ใส่แล้วเป็นซูเปอร์โมเดลแน่นอนสวยมาก Fly Model ส่วนมากเขาจะผลิตออกมาเป็นงานขาเดฟนะคะขาเดฟ made in Korea นะเป้าประมาณ12นะคะผ้าดีมากค่ะข้างหลังแบบว่านี้เลยรุดช็อปมาเลยนะคะป้ายสีดำนะแท็กสีดำเลยนะสวยมากผ้ายืดเก็บทรงสวย ไปต่อไปต่อไปต่อกระเป๋าหน้าซาร่าซาร่าจ้าซาร่าป้ายแท็กใหม่เลยเป็นแท็กใหม่ที่เป็นซาร่าที่ตัวติดกันนะจ๊ะตัวนี้นะเป็นงานบอลลูนเอวขนมจีบแบบนี้ เอว27 28ตัวนี้นะคะเอว27 28อ่ะไปต่อขอป้ายยิ้มสีเข้มป้ายยิ้มสีเข้มออกไปมาเบาๆเอวจะอยู่ที่27 28ปลายมาเบาๆเป้า12ไปต่อเลยตัวนี้ก็หูตัวนี้ขากว้างเท่มากเป็นสไตล์แบบยาย่าขาบานนะคะขาบานเอว28 28 29ขาบานนะสวยงานป้าย reorder เป้า12อีบะชอบใส่ได้ทุกแบบนะอันนี้ match กับรองเท้าส้นสูงก็สวยค่ะส้นสูงก็สวยผ้าใบก็เลิศนะจ๊ะอ่ะไปต่อเลย ขอซาร่าซาร่าซาร่าจ้าเอว29 30งานปักหูซาร่างานปักสุดยอดมากนะคะสุดยอดมากการตัดเย็บตะเข็บต่างๆลูกค้าเป๊ะค่ะซิปเป๊ะเพราะว่าเขาจะตัดด้วยช่างมืออาชีพช่างที่มีความชำนาญสูงนะคะเขาก็เลยได้ยีนที่มีคุณภาพและสวยๆออกมาให้นะคะ อ่ะไปต่อกันเลยเนาะไปต่อเลยตัวนี้ จะเป็น Four Season อ่ะใส่ได้4ฤดู Four Season เก็บทรงสวยค่ะยืดประมาณนี้เลยไปมาเบาๆเป้าประมาณ12นิ้วนะเอว29 30ค่ะขาดข้างขาดปะนะคะขาดไม่ทะลุงานเกาหลีเขาจะมี detail มีสไตล์นะคะให้เราแบบไม่เบื่อเวลาใส่อะไรอย่างนี้ Uniqlo เป็นงานญี่ปุ่นนะ Uniqlo งานญี่ปุ่นถ้า Zara ก็จะเป็นฝั่งตุรกีฝั่ง อะไรนะบังคลาเทศอะไรอย่างงี้นะคะอินเดียอะไรอย่างนั้นแต่ว่าใส่แล้วก็สวยเหมือนกันเลิศเหมือนกันนะคะดีไซน์เขาออกแบบดีตัวนี้ Uniqlo Black Tag เอว29 30เป็นงานทรง boy ค่ะกระบอกแต่มีความยืดหยุ่นนะอีก็ชอบใส่ดีมากเป้า12ค่ะเป้า12นะ อ่ะไปต่อกันเลยโอ้โหลูชอบมากกระบอกลิซ่าลูชอบงานป้าย W Coro ป้าย tag ชมพูแบบนี้นะคะเป้าประมาณ12ปลายขาไม่ตัดไม่ขาดเลยน่ารักความนุ่มของทรง boy งานทรง boy ร้านนี้คือผ้าไม่ยืดแต่มีความนุ่มความใส่สบายความเย็นนะคะความลงตัวที่คือเราบอกไม่ถูกอะลูกค้าคือบอกคือดีมากดีมากเอาไปต่อตัวนี้นะคะ ตัวนี้เอว29 30กระบอก เป็นกระบอก slim นะคะ เป้า12จับมันจี้ยีสจับมันจี้ยีสตัวนี้เป็นงานสไตล์แบบขากว้างลิซ่าเป้าจะอยู่ที่ประมาณ12นิ้วตีเรนน่าเลิศเลิศไปต่อไปต่อให้เร็วให้เร็วให้ไวให้ว่องซาร่าค่ะซาร่าซาร่าจะแม่จ๋าซาร่าจะแม่จ๋าเป็นงานทรง boy นะซาร่านะ made in ตุรกีนะคะตัวนี้ด้านหลังป้ายหนังปักแบบนี้เลยซาร่านะคะซาร่า เป้าประมาณ12นิ้ว ไปต่อเลยงานป้าย Breaker Street Made in Korea Breaker Street Master เอว29 30แต่งขาดความขาดนี่คือเรียบหรูดูแพงมากนะคะเรียบหรูดูแพงมากไปคุยงานนี่โอ้โห คนรักคนหลงกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะตัวนี้นะคะ T-top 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 เป็นกระบอกปลายม้าหน่อยๆแต่งขาดเป้าประมาณ12นะยืดเก็บทรงนะคะเก็บทรง ลุ้นลุ้นลุ้นไปพร้อมกัน อ่ะตัวนี้จะเป็น ราบอนะคะราบอนยีสนะทรง boy ทรง boy slim นี่เลย boy slim ก็จะประมาณนี้นะคะ boy slim ประมาณนี้นะอันนี้ให้เห็นแค่ครึ่งตัวนะเดี๋ยววันหลังจะให้เห็นเต็มตัว อ่ะตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นงานป้าย YD YD ม้าไฮโซ นี่เลย YD ม้าไฮโซเป้า12ผ้ายืดนะคะผ้ายืดUniqlo อันนี้ Uniqlo ชอบมาก Uniqlo ลิซ่ากระบอกลิซ่านะเป้าประมาณ12นะคะ Uniqlo กระบอกลิซ่าอ่ะไปต่อกันเลยไปต่อกันเลย ตัวนี้ความแบบว่าขาบ้านชิคๆเอว29 30นะเป้าจะอยู่ที่ประมาณ11นิ้วสวยมากเด้งมากคือเด้งดึงกันเลยทีเดียวเชียวนะคะเด้งดึงกันเลยทีเดียวเชียวเกาหลีเกาใจ อ่ะตัวนี้ชอบเขาจะเป็นงานป้ายลายลาเลลาเลลายีนเห็นไหมตัวนี้จะเป็นแบบนี้แหวกด้านในเบาๆเป้าประมาณ13นิ้วนะกระบอกลิซ่าด้านหลังแต่งกระเป๋า two-tone นะคะ เอวจะอยู่ที่29 30ใส่ชิคๆกันไป มีหลายแบบคือแต่ละคนก็คงลุ้นว่ามีอะไรบ้างในกองนี้นะคะลุ้นเหมือนกันอ่ะหมดนี่เราก็พอหมดนี่เราก็พอนะอันนี้เป็นสีซีดเขาจะเป็น Calvin Klein CK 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 ก็ 6,000 up เนาะประมาณนี้เนาะราคาที่แบบว่า standard เขาตัวนี้นะจ๊ะเอวจะอยู่ที่29 30นะสวยมาก ไปต่อสีดำฟอก งานป้ายโพสเจโพสเจตัวนี้ขากระบอกปลายขาตัดผ้ายืด เป้า 11 นิ้วนะคะ two-tone two-tone นะ อีบชอบทุกแบบนะ เหมาได้ไหมเหมาคนเดียว เหมาเอาไว้เชยชมนี่เลย อันนี้ก็กระบอกลิซ่างานป้าย Uniqlo กระบอกลิซ่าเป้าประมาณ 12-13 นิ้วนะ ตัวนี้ก็ความยาวก็ประมาณ 42 41 42 43 ประมาณนี้ ทุกคนสามารถพับขาได้ แล้วแต่เรา mix and match ได้เลยนะจ๊ะ ขอ Uniqlo ตามมาติดๆตามมาติดๆเลย Uniqlo ลิซ่าเป้า 12 เลย Uniqlo รุ่นนี้ก็ใส่สวยผ้าไม่ยืดนะคะผ้านุ่มใส่สบาย สไตล์ Uniqlo นะคะ ตัวนี้ 1% ตัวนี้ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้กระเป๋าใหญ่ สังเกตงานผู้ชายสังเกตยังไง ให้ดูที่กระเป๋านะคะ ดูที่กระเป๋ากระเป๋าเขาจะใหญ่ แล้วทรงเขาจะดูแบบว่าเท่แบบนี้เลย ตัวนี้เอว29 30กันไป 1%ใส่ดีผ้ายืดนะคะ ไปต่อไปต่อไปต่อโอ้โห ตัวนี้จะเป็นงานป้ายมมมมมมมยีสนะคะมยีสนะเอว29 30เป็นงานทรงบอยทรงบอยริซ่าเช่นกันสีซีดนะคะสีซีด ร้านอีฟจะมีสีซีดสีเข้มนะคะ สีฟอก สีดำสีขาวแล้วแต่หลากหลายสไตล์ไม่ซ้ำนะคะ ไม่ซ้ำไม่เบื่อมาร้านนี้ไม่มีเบื่อนะ มาที่นี่ไม่มีเบื่อนะ เพราะว่าอีฟเน้นแบบว่าคือเรารักยีนหลงยีนอยู่แล้วเนาะตัวนี้เป็นงานแบบว่ากระบอก ยาย่านะคะ กระบอกเต๋อยาย่างานป้ายเลลายีนเป้า 12 ไปต่อเลยไปต่อ ไปต่อตัวนี้เป็นงานแบบว่า mermaid เท่มากตีเกร็ดหน้า ตีเกร็ดหน้าปลายขาแหวก เป้า 12 นะผ้ายืดนะคะผ้ายืดนะตัวนี้ เขาจะเป็นงานป้าย Wonderful Jeans นะคะ Wonderful Jeans นะไปต่อเลยไปต่อเลย ตัวนี้จะเป็นงานป้ายวานิลาเจวานิลาเจเอล29 30วานิลาเจ29 30นะคะ เป้าจะอยู่ที่ประมาณ 11 12 นิ้ว ขามาเติบปลายขาตัดแต่งขาดสวยมากสวยมาก สวยมากเยอะไปไหม ตัดออกได้นะแอดมินนะ สวยมากสวยมากเนี่ย เยอะมากเลย อ่ะโอเคค่ะ ไปต่อตัวนี้เลย มาไฮโซ สีดำฟอกงานป้ายออร่า ใส่แล้วดูดีมีออร่าจ้ะ อ่ะรัวละ ช่วงท้ายเรารัวแล้วนะ ซาร่า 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 อันนี้ซาร่า ซาร่า ซาร่า นี้จะเป็น Cooming by MJ นะคะ Cooming by MJ Made in Korea ขากระบอก ขากระบอกเลสลิม พับขาก็ได้ไม่พับก็ได้ เป้า 12 นะ สไตล์แบบเกาหลีเกาใจอีบชอบ ชอบมาก ชอบความแบบพับขา พับขาแล้วดูมีอะไรนะคะอ่ะตัวนี้ อันนี้ซาร่ามาได้มาอีกตัวหนึ่งซาร่านะคะ ซาร่า เป็นงานบอลลูนแบบนี้ เอว30 29 30 นะคะ 30 31 ได้ ขอสไตล์ลิซ่าอีก Uniqlo โอ้โหอีกได้ Uniqlo มาแน่นๆ เป้า 12 นะ ตัวนี้ลดมากลดมาก เจคายีนเจคายีนเอว29 30 กระบอกไปค่ะไม่ตัด ไม่ตัดไม่ขาดเลยยืดยืดเก็บทรงเป้า12นะคะ mix and match กับอะไรก็ขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็น CK นี่เลย CK เป้าประมาณ10 นิ้วครึ่งประมาณนี้จะเป็นแบบว่าเป็นเดฟ slim กระบอกกึ่งกระบอกเล็กนะคะผ้ายืดนะผ้ายืด ไปต่อตัวนี้ Glow Jeans นี้ผู้ชายได้ผู้หญิงได้กระเป๋าใหญ่ เป้าก็อยู่ที่ประมาณ10 นิ้วครึ่งค่อนไป11 นิ้วเลยใส่สวยมากขาดแซบแบบนี้ชอบสไตล์ความขาด ตัวนี้จะเป็นงานป้ายนะคะงานป้ายดิฟนี่เลยป้ายเขาจะเป็นหนังเป็นพลาสติกแบบนี้เท่มากเป็นงานทรง boy slim ป้ายขาตัดเป้าประมาณ12 นิ้วค่ะ boy slim นะ ไปต่อเลยนะไปต่อเลยนะซาร่าอู้อันนี้ Pull and Bear Pull and Bear ผู้ชายได้ผู้หญิงได้ ตัวนี้ เป้า12ค่ะเดฟแต่งขาดแซบๆอ่ะ Uniqlo อีก Uniqlo กระบอกลิซ่าอันนี้พับขาให้ดูเป้า12 นิ้วนะคะเอว29 30 Uniqlo แท้นี่สังเกต tag เขานะแบรนด์เขาอยู่ตรงนี้เลยนะคะกระดุมนะคะต่างๆการตัดเย็บ ไปต่อกันเลย32สวยมากขอบเอวแบบนี้ใส่ดีเก็บเอวดีเป้าประมาณ12ขากระบอกปลายขาตัดนะ อ่ะกระบอกลิซ่าก็มา เอว32แล้วจะจบแล้วจะจบแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะถึงช่วงท้ายแล้ว อ่ะไปต่ออันนี้ค่ะเอว32กระบอกพับขาก็ได้ไม่พับก็ได้ร้านนี้ใส่ได้ทุกทรงทุกแบบนะใส่สวย อันนี้จะรัวๆแหละ ขากระบอก Uniqlo ปลายม้าสวยมากแต่งขาด เป้า12เช่นกันผ้ายืด อ่ะสีตัวนี้จะเป็น H&M นะคะสีเทาสีดำฟอกปลายขาตัดเป้าประมาณ12 นิ้วผ้ายืดนี่เลยความยืดเขา สีดำฟอกซาร่าแท็กใหม่แท็กใหม่ซาร่าแท็กใหม่เป็นทรงบอลลูนสีดำฟอกเป้า12นะสวยมาก ไปต่ออีกตัวนี้จะเป็นสเปายี1980ก็เลิศค่ะเดฟนะคะสีดำฟอกสีดำเทาเป้าประมาณ10 นิ้วครึ่งประมาณนี้10 นิ้วครึ่งค่อน11 นิ้วนะคะอ่ะคอตัวนี้กระบอกริซ่ากระบอกริซ่าน่าจะ Uniqlo GU กับ Uniqlo ก็จะเป็นแบรนด์ที่ใกล้เคียงกันน่าจะเป็นแบรนด์ลูกนะคะของ Uniqlo เป้า12ตัวนี้ริซ่า GU นะคะ GU นะ ไปต่อเลยอู้ตัวนี้ฟริงฟรับสไตล์แบบกระโปรงสไตล์แบบเท่ๆเป็นงานกางเกงนะใส่ดีเป้า12 นิ้วนะคะสวยมากเลย อ่ะ Uniqlo อีก Uniqlo สไตล์ยาย่าเป้า 12 นะ Uniqlo Black Tag ผ้ายืดนะคะผ้ายืดกระบอก เตอร์อ่ะค่ะเดฟ ตัวนี้จะเป็นกระบอกเล็ก slim ปลายขาตัดเป้า 12 งานป้าย Monster Made in Korea นะคะ Monster Made in Korea กระบอกลิซ่าสียีนซีดบ้าง นี่เลย เป้า 12 ไปต่อเลยขอ Uniqlo อ่ะเมื่อกี้ไปสีซีดอ่ะสีนี้มา สีนี้มา สียีนกลางๆสีสวยเป้า 12 เช่นกัน กระบอกปลายม้านะคะ ปลายขาตัดแต่งขัดเข่าผ้ายืด ไปต่อตัวนี้อุ้ยชอบแบรนด์นี้แกร็บบ้าแกร็บบ้าเดนมาร์ก32 L 32 33 นะ ตัวนี้เป้าก็จะอยู่ที่ประมาณ 12 นิ้ว เป็นงาน 2 กระดุม แกร็บบ้าใส่ดีมาก เป็นงานสไตล์แบบยาย่าผ้ายืดนะคะ กระบอกบานยาย่าผ้ายืด ไปต่อตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นงานป้าย Salt Anu Project นะคะ Salt Anu ตัวนี้ผู้ชายได้ผู้หญิงได้ คือยืดเก็บทรงยืดเบาๆ ยืดหรูหราหมาเห่านะคะ ตัวนี้นะค่ะเดี๋ยวไปค่ะตัดเช่นกัน ไปต่อนะ ไปต่อนะ ตัวนี้อันนี้จะเป็นงานป้ายนะคะ งานป้ายโดไมสตูดิโอโดไมสตูดิโอก็ผู้ชายใส่ได้เช่นกันสังเกตที่กระเป๋านะ สวย เป้าจะอยู่ที่ประมาณ 11-12 นิ้วนะคะ กระบอกเล็ก slim เดฟ slim นะ ปลายขาตัดไม่รัดคอนี่เลย สวยมากแต่งขัดเข่า จะหมดแล้วซาร่าซาร่าโอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ต้องดูให้จบนะที่ราคาต้องดูให้จบนะ จะได้ไม่พลาดยีนสวยๆเนาะ จะได้ร่วมเชยชมไปด้วยกันนะคะ ดูให้จบนะคะ ลุ้นๆไปลุ้นๆไปอ่ะทีนี้โคคาเรียดินี่โคคาเรียดินี่นี่เลยนะคะอ่ะเป้า 12 นะ เป็นขากระบอกปลายม้าชิคๆยืดๆแบบนี้นะคะ เกาหลีผ้าเขาจะดี ยิ่งซักยิ่งสวย ยิ่งใส่ยิ่งสวยนะคะอ่ะตัวนี้W โฮโรมาอีกแล้วจ้าแม่เจ๋อเอว34 34 เป้า 12 นะขากระบอกปลายขาตัดนะจ๊ะ fade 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 ยับยับตัวนี้ใส่ดีมากอ่ะแกบบ้ามาอีกตัวเมื่อกี้ไปสีหนึ่งแล้ว ตัวนี้กระบอกยาย่านะคะแกบบ้าเป้า 12 นะ fade fade เลย โอเค ไปต่อสตาร์ดิวิเลียสสตาร์งานป้ายสตาร์อันนี้แม่แพทนภพาใส่สวยมาก กระบอกนะ เป็นงานกระบอกปลายขาตัดกระบอกเล็ก slim นะคะ ปลายขาตัดเป้าประมาณ 12 สตาร์ดิวิเลียสแท้ผ้าเขาจะดีผ้าเขาจะนุ่มมากตัวนี้เป้าประมาณ 12 นิ้วนะ ไปต่อแล้วนะ เหลืออีกนิดเดียวซาร่าซาร่าสีดำ tag ใหม่ สวยเก๋ผู้ชายได้ ผู้หญิงได้กระเป๋าใหญ่นะ made in ตุรกีค่ะ เอว3334 ตัวนี้นะคะขาเดฟ skinny ปลายขา แต่งขาดเบาๆ ไปต่อ ไปต่อสตาร์อีกหนึ่งตัว สตาร์ตัวนี้ก็ใส่หล่อใส่หล่อผู้หญิงได้ผู้ชายได้ เป้า 12 ค่ะเดฟนี่เลย แต่งขาดเข่า ลุ้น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  ตัวนี้ผู้ชายก็ได้นะ ผู้ชายได้ผู้หญิงได้ Made in Korea คือดี สีนี้ใส่ดีเป้า 12 ไปต่อเลยตัวนี้เอลสาอู้42หรอเดี๋ยวนะ มีถึง 42 เลยเหรอ แต่ 42 ไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ค่อยมี มีประมาณ 2 ตัว โดยปกติไม่มีเลย อันนี้ขาดเข่านะ จะเป็นงานป้าย Studio Dip นะคะ เป้าประมาณ 11 นิ้ว เอว36 นะคะ เมื่อกี้ 34 เนาะ อันนี้ 36 ผ่านไป 36 36 เหมือนกัน ตัวนี้คูคาเรียดีนี่เลย สีนี้ก็ใส่สวยค่ะ เกาหลีนะ ไม่ว่าจะสีซีดสีเข้ม ใส่แล้วดูผอมเพรียว slim เหมือนกัน เพราะเขาจะแต่ง detail ความ fade ความเก๋ของเขานะคะ แล้วก็ทรงที่กระชับสัดส่วน เป้า 12 ตัวนี้นะคะ การเดินได้ ฝีเข็มต่างๆ ฝีเย็บต่างๆ modern modern ตัวนี้ใส่แล้ว modern แน่นอนค่ะเดฟนะคะ ปลายขาไม่ตัดไม่ขาดเป้าประมาณ 12 งานป้าย modern modern นะจ๊ะ ไปต่อเลยอุ้ยอีก 2 ตัวสุดท้าย ตัวนี้จะเป็นงานป้าย Authentic นะสเปายีน1980 ค่ะ เอล36 35 36นะนี้เลย สวยมาก ตัวนี้ Lacoste นะคะ Lacoste ได้มาแค่ตัวเดียว Lacoste ยีนนี่เลย อันนี้เป็นกำมะหยี่นะตรงนี้นะคะ ปั๊มแบรนด์ Lacoste เลย สวยมากเอล3536นะจ๊ะ ตัวนี้ค่ะเดฟ ค่ะเดฟ slim ปลายขาไม่ตัดไม่ขาดเลย สวยเท่ความ fade ความยับ อย่าได้เอ่ยนะจ๊ะตัวนี้นะขอ 2 ตัวอันนี้42 โดยปกติแล้ว 42 จะไม่ได้มีมาตลอดนะคะ หลักๆคือมาถึงแค่ 36 อันนี้เอาติดมาแค่ 2 ตัวเท่านั้นเอาให้ดูให้ชมเลยแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นงานป้าย skinny ค่ะ authentic skinny นะคะ skinny นะ 42 นี่เลยป้ายยังติดป้ายยังห้อยอยู่ 42 สะโพก 52 ผ้ายืดนะจ๊ะ อีกหนึ่งตัว 42 เช่นกันนะจ๊ะ 42 เช่นกัน อันนี้ผู้ชายได้ผู้หญิงได้นะ Made in Korea ค่ะ งานป้ายนะคะ งานป้าย My J Made in Korea เป้า 12 เช่นกันนะตัวสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้นะ โอเค งานสวยๆก็นี่เลยนะ ใครที่อยากได้ อยากเอาไปสะสม อยากไปใช้ชม อยากเอาไปแบบดูเล่นใครที่รักยีนหลงยีนอยู่แล้วนะคะ แวะมาถามอีฟได้ สอบถามอีฟได้นะคะ เดี๋ยวจัดให้เด็ดๆเลย งานร้านอีฟว่าเป็นงานเกาหลีญี่ปุ่นอิตาลีนะคะมือหนึ่งมือสองรถซอสหรือ QC มา แต่เข็บดีงานดีนะคะ ช่างมืออาชีพขายเขาเรียกว่าอะไรนะ แบรนด์เขาการันตีอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็จัดมาให้ด้วยอีฟยีนนะ โอเคนะคะ วันนี้อีฟจัดไปก็จะมีขาเดฟขามาเตอร์กระบอกเลเตอร์มาไฮโซนะคะ ทรง boy slim boy กระบอกยาย่าก็คือกระบอกเตอร์เนาะบอยกระบอกใหญ่เตอร์บอยกระบอกลิซ่าบอยกระบอกขายาวนะคะ แล้วก็มีเป็นงาน mermaid งานแบบว่าสไตล์แบบแฟชั่นชิคๆเก๋ๆที่ไม่ซ้ำใครนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนาะสำคัญที่สุดเลย ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดถูกใจ นะติชมได้ คอมเมนต์ได้ มีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมสอบถามมาได้ข้างล่างเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกัง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆ คลิปโดนๆแล้วก็ งานสวยๆแบบนี้เนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีก EP หน้าสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะโอเคบ๊ายบาย